ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเห็นผมแล้วนะแสดงว่าท่านกำลังอยู่ในช่อง อ่าคอเอเคคนสร้างได้ที่ผมสร้างไว้อยู่ใน YouTube นะครับแล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็เป็นรั้วที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะแต่ไม่ใช่เงินผมนะเป็นเงินของ สนับสนุนของครอบครัวนะของพี่ชายผมนะครับที่ส่งมาให้ทำนะก็เขามีหน้าที่ส่งเงินมาผมมีหน้าที่ทำแค่นั้นนะแล้วก็ด้านหลังด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าผมสร้างไปแล้วเสร็จแล้วหนึ่งส่วนนะจากสามส่วนนะครับผมทำทั้งหมดสามส่วนนะมีด้านข้างสองด้านและด้านหน้าหนึ่งด้านนะฮะวันนี้ผมจะมานำเสนอนะฮะ สำหรับใครนะที่ไม่เคยทำรั้วบ้านเองนะก็เหมือนผมผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะนี่ผมเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ อ่าส่วนวิธีทำนะทำแบบไหนนะก็ไปดูกันในคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป
I hope you're happy. Sitting with her for the first time without me. Guess she's the reason why the calls quit coming through. Why I haven't heard from you.
โอเคครับคลิปนี้นะครับผมเริ่มจากการไม่รู้อะไรเลยนะฮะแต่ว่าพอดีผมมีระดับเลเซอร์อยู่หนึ่งตัวผมจะยกให้คลิปนี้นะครับระดับเลเซอร์นะฮะเป็นพระเอกของคลิปนะครับแล้วก็ผมก็ใช้เขาอย่างจริงจังนะฮะระดับเลเซอร์อ่าต้องต้องบอกก่อนนะครับระดับเลเซอร์เนี่ยก็เหมือนระดับน้ำที่เป็นสายยางเลยฮะเพียงแต่ว่านะครับเราไม่ต้อง เติมน้ำใส่สายแล้วก็ไม่ต้องโยกย้ายไปไหนนะเราก็ใช้เขาแบบ เออนะใช้แบบไม่รู้นะครับใช้จนตอนนี้ผมว่าผมเริ่มคล่องแล้วแล้วผมก็เริ่มเป็นแล้วนะฮะผมก็เลยใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยครับ จากตอนนี้นะครับผมจะเริ่ม speed คลิปแล้วก็ นิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปมีความยาวที่เยอะมากนะฮะแล้วก็อาจจะทำให้มันล่าช้านะฮะ แล้วผมก็จะเริ่ม speed คลิปนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ รวบรัดนะครับผมจะพูดในตอนที่สำคัญแล้วก็ เน้นๆเท่านั้นนะครับ ไม่รู้จะเริ่มยังไงจริงๆจับต้นชนปลายไม่ถูก โอ้ นะฮะ ก็สังเกตดูตามวิดีโอนะครับผม เป็นแบบเอ้ย เย็ดเค นะครับ
I hope you're happy sitting with her.
จากนั้นนะครับก็มาร์กนะครับแล้วก็เจาะรูนะครับทุกจุดที่เราตั้งเสาไว้นะครับ
Why the calls quit coming through? Why I haven't heard from you in quite a while. Yeah, so maybe I'll go and take some time to try and undo all the things you've done to my mind. Clear the mess you had no trouble leaving here for me. Still haven't seen the sorry I'll probably never see. Well, that's fine by me. Had you not come along, I'd still be thinking about everything you told me I was doing wrong. I'd be waiting on you to tell me I was the only one.
ผมตีพุกนะครับเพื่อเชื่อมตีพุกลงไปในเพจนะครับเพื่อเชื่อมสองเสาหลักก่อนนะครับหน้าหลังนะครับ จากที่วิดีโอที่ได้เห็นนะครับ
I hope you found her. 'Cause come to find out you're not the man I thought you were. Never again will you use me up on a four-year tour. I'm not so sure I'd ever get gone had she not come along.
จากตรงนี้นะครับผมเริ่มตัดเสานะครับหัวท้ายนะครับให้ได้สี่สิบห้าองศานะครับหมายถึงว่าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
Hold you down. Bet you're dragging her with you all over town. She's chasing you around, falling over you like I used to do. Had you not come along.
ผมดึงนะครับ ตลับเมตรเพื่อวัดความยาวระยะของสองเสานะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับหรือว่าหัวท้ายนั่นเองครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ อยากได้ความห่างของเสาเท่าไหร่ก็หารเลยครับของผมหารห้านะครับเพราะมีห้าเสานะครับ
Moving on. I hope you found her. 'Cause come to find out you're not the man I thought you were.
Never again will you use me up on a four-year tour. I'm not so sure.
นำเหล็กนะครับตัดหัวท้ายนะครับเพื่อทำเป็นคานด้านบนครับ
Had she not come along? Had she not come along? Thank God she came along.
เริ่มทำงานในเช้าวันถัดไปนะครับก็เริ่มตั้งเสาให้ครบทั้งหมดนะครับทั้งห้าต้นนะครับ
Sitting with
อ่าแล้วก็เชื่อมให้ชนคานนะครับ
time without me.
ก่อนที่จะไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ
Guess she's the reason why the calls quit coming through. Why I haven't heard from you in quite a while. Yeah, so maybe I'll go and take some time to try and undo all the things you've done to my mind. Clear the mess you had no trouble leaving here for me. Still haven't seen the sorry I'll probably never see. Well, that's fine by me. Had you not come along, I'd still be thinking about everything you told me I was doing wrong. I'd be waiting on you to tell me I was the only one. Honey, those days are gone, and I'm moving on. And I'm moving on. I hope you found her, 'cause come to find out you're not the man I thought you were. Never again will you use me up on a four-year tour. I'm not so sure I'd ever get gone had she not come along. Heard you finally found, finally found that someone that can hold you down. Bet you're dragging her with you all over town. She's chasing you around, falling over you like I used to do. Had you not come along, I'd still be thinking about everything you told me I was doing I'd be waiting on you to tell me I was the only one. Honey, those days are gone, and I'm moving on.
ครับ ผมก็เริ่มตัดเหล็กใส่ขาล่างแล้วก็เชื่อมทุกตัวนะครับ มีทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องนะครับ ผมก็เริ่มตัดเหล็กนะครับ ใส่เพื่อตั้งคานล่างนะครับ ดังวิดีโอที่เห็นนะฮะ หลังจากที่ผมทำคานล่างเสร็จนะครับ ผมก็คิดอยู่นานนะครับ ไอ้ช่องตรงกลางนั้นนะครับ ผมจะทำอะไร ผมจะทำลายแบบไหนดีนะ ผมก็คิดอยู่นานนะครับ ว่าเออมันควรจะเป็นลายแบบไหนครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับท่านทุกท่านเลยนะครับ ว่าอยากได้ลายแบบไหนก็ตัดเหล็กมาเชื่อมตามต้องการได้เลยครับ ช่องกลางนั้นนะครับ เราจะไขว้ซ้ายไขว้ขวา จะทำแบบไหนก็แล้วแต่ครับ ไม่ผิดนะครับ